แล้วก็วันนี้ก็มี Paper Commerce นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับimpact ของโครงการคนละครึ่งนี่แหละนะครับ ว่ากับกลุ่มค้าปลีกเป็นยังไง อันนี้จะเป็นในเชิง fundamental ตัวเลขแล้วนะครับ เพราะว่า sentiment น่ะดีแน่นอน อันนี้ไม่เถียงนะครับ แต่ว่าพอเรามาดูเรื่องรายละเอียดเนี่ย ก็ต้องมาดูว่าผลกระทบจริงๆเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าด้วยงบ 2.5 หมื่นล้านเนี่ยบวกกับ 2.5 หมื่นล้านจากประชาชนก็ประมาณสัก 50,000 เนี่ย ก็อาจจะมีผลไม่มากนักในเชิงของตัวเลขให้กับผู้ประกอบการเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้ารอบเทียบกับรอบก่อนเนี่ย รอบก่อนจะมีคนละครึ่งไป 5 เฟส 5 เฟสเนี่ยรวมแล้วมัน 2.2 แสนล้าน ก็เท่ากับประมาณสักรวมกับเงินประชาชนก็ประมาณสัก 4.4 แสนล้านที่เรียนก็ถือว่าเป็นโครงการที่ใช้มีก้อนเงินที่ค่อนข้างเยอะผลักดันเศรษฐกิจได้ชัดเจนนะครับอันนี้ตัวงบที่ออกมา 2.5 หมื่นล้านเนี่ยมันก็เป็นประมาณสัก 11% เทียบกับรอบที่แล้วก็ถือว่ายังไม่เยอะแต่อย่างที่เรียนว่าเราก็เชื่อว่าน่าจะมีรอบต่อๆไปนะครับพอเราดูตัวเลขมาเนี่ย <coughs> ก็ต้องยอมรับว่าราคาหุ้นของ CP Axtra กับ BJC ที่มันพุ่งเมื่อวานเนี่ย 14% นะครับ CP Axtra BJC พุ่ง 10% เนี่ยมันอาจจะ overreact ในเชิง fundamental ไปนิดนึง แต่ก็ในเรื่อง sentiment ต่างๆ ก็เชื่อว่ามันยังดีอยู่ แต่ว่าอาจจะมาเตือนๆนิดนึงว่าเรื่องการถูก take profit ก็อาจจะมีได้ เช่น STECON วันก่อนก็บวกแรง อีกวันก็ลงมาอะไรแบบนี้มันก็อาจจะระมัดระวังนิดนึง แต่ถ้าเป็นตัวเลขที่เป็นผลกระทบเชิงบวกให้กับ ทาง 2 ตัวนี้ที่เราศึกษามาเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก 4% สำหรับ CP Axtra แล้วก็ประมาณสัก 2.5-3% สำหรับ BJC ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าต้องเรียนว่านี่คือคิดจากตัว 2.5 หมื่นล้าน ถ้าอนาคตมันมีมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกเนี่ย มันก็จะ add on ไปได้เรื่อยๆ
สมมติถ้า 50,000 ล้านก็คูณ 2 คร่าวๆเป็นแบบ
ใช่
8% CPAXT แล้วก็ 5% BJC
ใช่เพราะถ้าคิดเป็นเหมือนของเก่าเลย 200,000 ล้านเนี่ยคุณก็คูณเข้าไปได้เลยอีกแบบเกือบ10เท่าอ่ะอันนี้ก็มันก็มีโอกาสที่มันจะไปได้ดีนะครับเพราะว่าในเชิงที่ว่าเราเชื่อว่ารัฐบาลน่าจะมีโครงการพวกนี้ออกมา sentiment เป็นเชิงบวกแต่ว่าราคาหุ้นมันอาจจะ react แรงไปนิดหนึ่งนี่คือสิ่งที่อยากจะเอามาตัวเลขมาให้เห็นกันนิดนึงก่อนนะครับถ้าเราดูเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัว เรียกว่าโครงการคนละครึ่งที่ก่อนหน้านี้เคยทำเนี่ยภาพรวมๆโดยเฉพาะแต่ตารางล่างนี้ก็จะเห็นว่า มันยอดทั้งหมดประมาณสัก 200,000 กว่าล้านเนี่ยคนใช้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ถือว่าได้ประโยชน์หลายเยอะเลยนะครับแต่ว่าเราพอดีเรารวมมาเป็นทั้งก้อนเลยนะก็มีคนใช้ไป 94% ของงบประมาณก็แสดงว่าโครงการนี้มันได้ผลจริงนะครับแล้วก็พวก same store sales ที่จะให้เห็นเนี่ยก็จะเห็นว่า มันพุ่งขึ้นในช่วงที่มีมาตรการจริงๆก็แสดงว่าลักษณะของการใช้เงินเนี่ยมันกระตุ้นการใช้จ่าย consumption ชัดเจนนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าโครงการนี้ได้ผลแน่ๆแล้วก็มองในเชิงว่ามันเป็นผลบวกกับ commerce ค่อนข้างแน่ที่วงให้เห็นเนี่ยคือ ใน9เดือนก็ประมาณสัก8เดือนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเข้าเดือน9อันนี้ตัวเลขล่าสุดเลยนะครับก็จะมีแค่ CPALL ที่เป็น Same Store Sales Growth เนี่ยเป็นบวกนะครับส่วนถ้าค้าส่งเนี่ย Makro Lotus Big C มันจะลบนิดๆนะครับพอมีมาตรการนี้เข้ามามันก็เลยเป็นแรงส่งที่ทำให้ เรียกว่า sentiment ว่า Same Store Sales Growth น่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้นี่ก็เลยทำให้ภาพรวมของ ราคาหุ้นมันก็เลยก้าวกระโดดขึ้นไปนะครับมันก็ต้องยอมรับว่าเชิง sentiment เนี่ยมันดีแล้วก็วันก่อนที่เราให้เห็นละ กลุ่มนี้ laggard กับเรียกว่าตัว year to date มันยังติดลบอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ช่วงนี้มันก็เลยเป็นการ rebound ขึ้นมาจากตัวด้านล่างโดยส่วนหนึ่งนะครับแล้วพอมีโครงการนี้เข้ามาเสริมเนี่ยมันก็เลยเป็น sentiment ที่เป็นดีขึ้นสำหรับกลุ่มนี้อย่างชัดเจนนะครับเราก็ยังชอบทั้งคู่นะครับทั้ง CPAXT ทั้ง BJC แล้วจริงๆ CPALL ถึงไม่ได้รับประโยชน์โดยตรง ก็เชื่อว่าน่าจะอานิสงส์อย่างที่เรียนว่าพอเราประหยัดเงินได้เนี่ยการใช้จ่ายพวกของ กินเล่นอะไรเงี้ยมันอาจจะมีงบประมาณเพิ่มขึ้นที่จะใช้จ่ายในเซเว่นเพิ่มขึ้นก็เป็น indirect benefit ไปงั้นทั้ง3ตัวจริงๆก็เป็น buy ทั้งหมดนะครับ
ครับจริงๆชอบภาพนี้มากเลยนะเห็นภาพนะครับว่า
อืม
Same Store Sales Growth แต่ละคนเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ของการฟื้นโควิดนิดหนึ่งเพราะช่วงนั้นมันจะมีผลล็อกดาวน์อะไรแบบเนี้ย
อืม ใช่
ก็ต้องแปลงนิดหนึ่งวันนี้เราไม่ได้มีล็อกดาวน์นะครับแต่ว่า
อืม
ทิศทางอะเห็นชัดเจนว่าพอมีเม็ดเงินเข้ามา
อืม
Same Store Sales Growth แต่ละคนมันก็จะหักหัวขึ้นไปนะครับก็Paper
อืม
อันนี้ชอบมากเลยนะมีกราฟสวยๆแบบนี้จริงๆ
ใช่
ก็ขายของนิดหนึ่งแล้วกันนะพี่มนต์ใครสนใจอ่านบทวิเคราะห์ตัวเต็มเนี่ยก็เป็นลูกค้าเราได้นะครับก็โหลดออนไลน์หรือว่าติดต่อสอบถาม
อืม ใช่
Marketing ได้นะครับสนใจเปิดบัญชีเดี๋ยวนี้ก็เปิดออนไลน์ได้แล้วด้วยนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
อืม
เบอร์ของเรานะครับ
อันนี้ให้เห็นภาพบนเนี่ยจะชัดเจนว่า Makro เนี่ยจะได้ อานิสงส์ที่ดีกว่านะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า Market Share ของ Makro บวกกับ Lotus มันก็จะเยอะกว่า Big C นะครับเขาก็ได้ Same Store Sales Growth ที่กระเด้งขึ้นดีกว่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับก็อันนี้ก็ paper คงประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราเจอกับพี่วัดต่อเลยดีกว่านะครับ